สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ทนายดังกางข้อกฎหมาย แม่ลูกจนทิพย์ลวงขอบริจาคเสี่ยงคุก3ปี สืบเนื่องจากกรณีนักเรียนอายุ 18 ปีในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง สอบติดนักเรียนแพทย์มหาวิทยาลัยชื่อดัง และมีผู้สื่อข่าวท้องถิ่นได้นำเสนอข่าวว่าที่บ้านมีฐานะยากจน ติดปัญหาเรื่องเงินทุนที่จะศึกษาต่อ จนทำให้มีผู้คนบริจาคโอนเงินช่วยเหลือจำนวนมาก กระทั่งเวลาต่อมาตรวจสอบพบว่า ครอบครัวดังกล่าวจนทิพย์อีกทั้งยังใช้ชีวิตดีกินหรู ไม่ได้มียากจนอย่างที่เป็นข่าว เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิด ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าวระบุว่า การเปิดรับบริจาคเพื่อขอทุนการศึกษา โดยอ้างว่ายากจนเป็นเหตุให้บุคคลอื่นหลงเชื่อ และโอนเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้ แม้เจ้าตัวจะไม่ได้เป็นคนเปิดรับบริจาคด้วยตนเอง แต่การที่มีคนอื่นเข้าใจผิดแล้วเปิดรับบริจาคแทนให้แฮชแท็กโดยเจ้าตัวนั้นรู้อยู่แก่ใจว่าตนเองไม่ได้ยากจน ก็เป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนได้ เพราะถือว่ามีเจตนาฉ้อโกงแฮชแท็กโดยการปกปิดข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้งแก่ประชาชนว่าตนไม่ได้เป็นคนยากจนและไม่จำเป็นต้องขอทุนการศึกษาแต่อย่างใด มาตรา 341 ผู้ใดทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จแฮชแท็กหรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้งและโดยการหลอกลวงดังกล่าวนั้นแฮชแท็กได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวง หรือบุคคลที่ 3 หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่ 3 ทำถอนหรือทำลายเอกสารสิทธิ์ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ